สบายดีสบายดีสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้องตุ๊กตานะคะ วันนี้นะคะน้องเตงมีข่าวดีจะมาบอกทุกคนนะคะ ซึ่งอีกไม่นานนี้นะคะน้องเตงก็จะได้กลับลาวนะคะ ทุกคนแต่ว่ายังไม่ได้สอบเสร็จนะคะ ทุกคนแต่ว่าจะกลับลาวนะคะ ทุกคนซึ่งเป็นอ่าโครงการของอ่าทางคณะมนุษย์นะคะ แล้วก็อ่าก็จะมีแต่ละชมรมแล้วก็มีหลาย ๆ ประเทศที่ได้ไปในครั้งนี้นะคะอ่าหรือจะเรียกไปคล้ายๆ แบบไปแบบทัศนศึกษาต่างประเทศก็ว่าได้นะคะ แล้วก็น้องเตงก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ได้ไปนะคะ แล้วก็มีคนลาวแล้วก็มีอีกอ่าหลาย ๆ ประเทศที่ไปนะคะ แล้วก็ เดินทางในครั้งนี้น้องเตงก็คงไม่ได้กลับบ้านนะคะ คงไม่ได้กลับไปที่ลาวนะคะ เพราะว่า เพราะว่าไปแค่ประมาณสามสี่สามวันสี่วันเองนะคะ ทุกคนไปไม่นานนะคะ ทุกคนแต่ว่า น้องเตงถ้าสอบเสร็จน้องเตงถึงจะกลับลาว แล้วก็กลับไปที่บ้านนะคะ ทุกคนอันนี้ไปแค่ทางเวียงจันทร์เฉยๆนะคะ พร้อมกับอาจารย์หลาย ๆ คนแล้วก็พร้อมกับเพื่อนๆนิสิตที่เป็นชาวต่างชาติด้วยนะคะ แล้วก็กลับลาวไปครั้งนี้นะคะ เอฟ ซี ก็ถามว่าเอ๊ะแล้วน้องตุ๊กตาจะกลับทางเวียงจันทร์น้องตุ๊กตาจะกลับได้ไหมเห็นเขาบอกว่าน้ำท่วมใช่ไหมคะซึ่งที่ น้องเตงก็สงสัยว่าเอ๊ะน้ำท่วมจุดไหนของเวียงจันทร์เนาะน้องเตงก็เลยเข้าไปดูในข่าวก็ หลักๆที่น้ำท่วมนะคะ ก็จะเป็นตรงริมแม่น้ำโขงนะคะทุกคนริมแม่น้ำของภาษาลาวเอิ้นแม่น้ำของภาษาไทยเอิ้นแม่น้ำโขงค่ะ ก็จะเป็นริมแม่น้ำอ่าแม่น้ำโขงนะตรงที่แบบติดกับแม่น้ำโขงอันนี้ก็จะ โดนน้ำท่วมไปนะคะ ก็จะโดนน้ำท่วมค่ะแล้วเอ่อก็จะโดนก็แค่น้ำท่วมแค่บางส่วนเท่านั้นนะคะ แต่ว่าที่น้องเตียงไปในครั้งนี้ก็เป็นรถไฟด้วยนะคะ ซึ่งรู้สึกดีใจมากๆ เพราะว่าจะได้นั่งรถไฟนะคะ จากเวียงจันทร์นะคะ เอ้ยจากกรุงเทพจากกรุงเทพอภิวัฒน์นะคะ ไปที่เวียงจันทร์เลยนะคะ ซึ่งอันนี้ก็เปิดตั้งแต่เดือนกรกฎาคมนะคะ จนตอนนี้เดือนอ่ากันยาแล้วนะคะ ทุกคนก็เปิดได้ประมาณสองเดือนสามเดือนแล้วนะคะแล้วน้องเตงก็จะได้นั่งรถไฟนะคะ ทุกคนเดี๋ยวมารอดูกันว่าการนั่งรถไฟไปนั้นจะเป็นยังไงนะคะ แล้วก็จะสนุกมากแค่ไหนนะคะน้องเตงก็จะถ่ายเก็บบรรยากาศให้ทุกคนดูนะคะเพราะน้องเตงก็ไม่ค่อยได้เที่ยวเวียงจันทร์อยู่แล้ว เพราะว่าเอ่อเท่าที่ทุกคนรู้อยู่ว่าน้องเตงก็ตอนที่อยู่ลาวก็แบบไม่ได้เที่ยวอะไรเยอะขนาดนั้นนะคะ ทุกคนแต่ว่า แต่ไปได้ไปครั้งนี้ก็จะถ่ายทุกคนดูนะคะอยากคือตั้งใจแล้วแหละว่าเออถ้าการลองนั่งรถไฟไปอย่างเงี้ยมันจะเป็นยังไง แล้วก็มีหลายแบบระดับด้วยว่าเออแบบนั่งรถไฟในแบบนี้นะแบบมีแต่ละราคาให้เลือกด้วยนะคะน้องเตงเคยนั่งรถไฟแต่จากกรุงเทพอภิวัฒน์ไปที่หนองคายนะคะ ตอนนั้นช่วงนั้นเป็นช่วงที่แบบว่ากลับลาวแล้วก็ทำอ่าตอนนั้นเดินเรื่องของวีซ่าด้วยค่ะทุกคนเนาะอ่าก็เลยแบบนั่งรถไฟไปก็ได้ประสบการณ์แล้วก็ได้การเรียนรู้ด้วย แต่น้องเตงไม่แน่ใจว่าจะมีตรงที่กินข้าวหรือเปล่า แต่ว่าเห็นเขาบอกว่าในรถไฟก็มี Wi-Fi แล้วก็มีตรงที่กินข้าวด้วย สามารถสั่งกับข้าวได้ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวด้วย ซึ่งแต่น้องเตงรู้แค่เพียงว่ามีห้องน้ำในตัวแล้วก็สามารถสั่งกับข้าวได้ ตอนนั้นน้องเตงไม่รู้ว่ามี Wi-Fi แล้วก็มีตรงที่สามารถไปนั่งรับประทานอาหารได้ด้วย อันนั้นน้องเตงก็ไม่รู้เดี๋ยวไม่รู้ แล้วก็เพิ่งมารู้ตอนหลัง แต่ก็ยังไม่เคยลองไปนั่งกิน แล้วก็ลองใช้ Wi-Fi เลยนะคะ แต่ว่าเพิ่งมารู้ทีหลัง แต่เอาไว้รอบหน้าเดี๋ยวจะลองใช้ดูว่าจะเป็นยังไงค่ะ แต่ถ้าใครรู้นะคะว่าเออถ้าขึ้นรถไฟจากไทยไปลาวนะคะ จะมีเหมือนกันไหมนะคะ ทุกคนแต่ไม่รู้ว่าเป็นรถไฟคันไหนนะคะน้องเตงก็ไม่รู้เดี๋ยว นี่แหละเดี๋ยวจะลองขึ้นแล้วก็เป็นประสบการณ์ แล้วก็จะได้ถ่ายทุกคนดูเผื่อว่าใครที่อยากจะไปเที่ยวลาวนะคะจะน้องเตงก็จะได้เป็นแนวทางให้กับการเดินทางของทุกคนด้วยว่าการเดินทางด้วยรถไฟจากไทยไปลาวนั้นเป็นยังไง ทุกคนจะได้ อ่าดูแล้วก็เรียนรู้นะคะ ส่วนน้องเตงก็ จะ ส่วนน้องตุ๊กตาเองก็จะแบบ เตรียมตัวนะคะ อ่านหนังสือเตรียมสอบด้วยแล้วก็ไปด้วยนะคะ ดีใจแห้งหลาย เพราะว่าได้ไปกับเพื่อนๆหลายๆคน แล้วก็ได้ไปก็มีนิสิตต่างชาติด้วยค่ะ แต่ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงกันนั้นทุกคนก็ต้องรอดูกันนะคะ วันนี้น้องเตียงก็มาเอ่อมาบอกทุกคนนะคะ เพราะหลายๆคนอาจจะงงว่าเอ๊ะทำไมถึงจะกลับลาวเร็วจังอะไรประมาณนี้ แล้วจะกลับไปหาแม่ที่ลาวไหมทุกคนก็ถามมานะคะ ก็คำตอบก็คืออันนี้กลับไปแค่แบบไปโครงการของอาจารย์นะคะ ไปแค่สามวันเองไม่ได้กลับไปที่บ้านนะคะ กลับไปที่บ้านจริง ๆ คือสอบเสร็จนั่นแหละค่ะ เป็นอ่าสอบเป็นสอบกลางภาคนะคะ ทุกคนอาจะปิดเทอมใหญ่อีกทีนะคะ ก็จะเป็นอ่า ประมาณเดือน เดือนมีนานะคะ เดือนมีนาเมษาเดือนนั้นนะคะ ทุกคนแล้วก็เปิดเรียนอีกทีก็จะเป็นเดือนมิถุนายมิถุนายนนะคะ ก็จะเปิดเรียนอีกทีก็จะเป็นมิถุนายนนะคะ ทุกคนอืม ประมาณนี้ค่ะ เอฟ ซี หลายคนก็งง เอ๊ะ น้องตุ๊กตาทำไมไม่อธิบายบอกยังไง ให้ เอฟ ซี งงอยู่ได้อะไรประมาณนี้โอเค คลิปนี้ก็ได้ออกมาเล่าแล้ว หวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะคะ ส่วนเมื่อคืนนี้นะคะ ก็จากได้รับโล่ YouTube ใช่ไหมคะ ก็ ก็ ก็ดีใจนะคะ แม่ก็บอกว่าถ้ากลับลาวไปก็อย่าลืม ก็อย่าลืมอ่า ถ้ากลับลาวไปก็อย่าลืม เอาไปให้ดูด้วย แม่ก็บอกนะคะ เอาไปให้ดูด้วย แล้วก็ เอ่อแม่ก็สั่งของ <laughs> บอกให้ซื้อของไว้ฝากด้วยนะคะ เพราะว่าเอ่อซื้อของแบบที่ไทย เพราะว่าที่ลาวไม่มีนะคะ ที่ลาวไม่มีขาย ถึงมีขายมันก็แพงมากๆนะคะ สินค้าในลาวตอนนี้บอกกันเลยว่า มีสินค้าที่แพงมากๆ จนแบบไม่กล้าซื้อเลยนะคะ แล้วก็แม่บอกว่าอ่าซื้อจากที่ไทยไปนะคะ ไปฝากคนทางบ้านด้วยค่ะทุกคนใช่ แล้วหลักๆก็จะเป็นน่าจะเป็นพวกปลาหมึกแห้งมากกว่านะคะ แต่ว่าสอบก็น่าจะเป็นสอบประมาณอ่าเดือน เดือนหนูคิดว่าจะเป็นเดือนตุลานะคะ น่าจะเป็นเดือนตุลาที่สอบจริงๆจังๆสอบ อ่ากลางภาคจริงๆจังๆนะคะ ทุกคนเนาะสอบในน่าไม่แน่ใจว่ามีอ่านอกตารางกี่วิชาในตารางกี่วิชานะคะ แต่ว่าก็มีข้อสอบกลางด้วยนะคะ ยากมากข้อสอบกลาง แต่ว่าปีนี้ก็ ตั้งใจกว่าปีที่แล้ว ปีที่แล้วเกรดไม่ค่อยจะดีเลย เพราะว่าไม่รู้ไงว่าข้อสอบกลางมันเป็นยังไง ไม่เคยรู้ว่าเราต้องต้องอ่านยังไง ข้อสอบกลางจะออกแบบไหนเราไม่รู้ไงนะคะ ทุกคนแล้วปีนี้ก็ รู้แล้วว่าเป็นยังไงก็จะตั้งใจ ก็รู้แล้วเป็นยังไงก็เลยรู้วิธีการอ่าน รู้วิธีการที่จะสอบแล้วจะทำยังไงนะคะ ทุกคนปีที่แล้วอาจจะเป็นไม่ค่อยดีแต่ปีนี้ตั้งใจแล้วนะคะ เพราะว่าปีแรกก็น่าจะ เรียนรู้ค่อยๆเรียนรู้ไป ปีแรกก็น่าจะเป็นปีที่ปรับตัวเยอะมากจริงๆค่ะ ปรับตัวเยอะมากจริงๆเกี่ยวกับแต่ละวิชาในการเรียนด้วยตั้งแต่ข้อสอบกลางด้วยนะคะ ปีนี้ก็จะตั้งใจทำให้เต็มที่เพราะว่าผ่านมาแล้วรู้แล้วว่าข้อสอบกลางมันเป็นยังไงค่ะ คลิปนี้เตงก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากก็มาบอกทุกคนประมาณนี้นะคะ ว่าเออเตงจะกลับลาวนะคะ ในเดือนนี้แหละค่ะ ในท้ายๆเดือนในช่วงท้ายๆเดือนของเดือนนี้นะคะเตงก็จะกลับลาวแล้วก็จะได้ถ่ายทำคลิปวิดีโอให้ทุกคนดูด้วยนะคะ แล้วก็มาตอบคำถามที่หลายๆคนงงว่าเอ๊ะทำไมถึงจะกลับลาวเร็วจังยังไม่ได้สอบเลยอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ นั่นแหละพูดไปแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะถ่ายให้ทุกคนดูแล้วก็นั่งรถไฟไปด้วย ตื่นเต้นแฮงนะคะ ทุกคนตื่นเต้นกับการขึ้นรถไฟมากนะคะ จริงๆแล้วการขึ้นรถไฟในเมืองไทยอ่ะคือมันอะไรที่แบบ ชอบการเดินทางด้วยรถไฟนะคะ เพราะว่าได้วิวบรรยากาศได้อรรถรสดี แล้วก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่แบบ สนุกนะคะหนูชอบนั่งรถไฟมากกว่ารถทัวร์ค่ะ เพราะว่ารถทัวร์ก็ค่อนข้างที่หนูกลัว หนูกลัว เพราะว่าหนูกลัวเพราะว่า อ่ารถทัวร์มันกลัวชอบกลัวเรื่องเกิดอุบัติเหตุ หนูกลัวเรื่องนี้มากเลยค่ะ แล้วหนูนั่งรถไฟหนูคิดว่ามันมีความสนุกแล้วก็ปลอดภัยมากกว่าค่ะ อันนี้เรื่องจริงใช่ไหมคะ เห็น เอฟ ซี บอกอยู่นะคะ หนูก็เลยแบบ กลัวเวลาถ้าแต่ก่อนถ้ารู้ว่าเออการนั่งรถไฟจะง่ายขนาดนี้น่าจะนั่งรถไฟตั้งนานแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ถือว่าเป็นการที่ว่าปรับตัวในการเรียนรู้ค่ะทุกคน <laughs> โอเคทุกคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ จะเป็นยังไงฝากติดตามด้วยเด้อกดไลค์กดแชร์ใน YouTube TikTok แล้วก็เพจ Facebook ด้วยนะคะ เดี๋ยวเต้นขอตัวลาไปก่อนนะคะ สบายดี สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย